สวัสดีครับ พบกับ aksononlearn นะครับในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .5 กับคุณครูโอ๊ตนะครับ นักเรียนอย่าลืมเตรียมหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .5 ของอักษรมาเรียนกับครูนะครับ คาบนี้ครูโอ๊ตจะพานักเรียนไปเรียนรู้ภาษาถิ่นครับในหัวข้อการแบ่งกลุ่มภาษาถิ่นนั่นเอง นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมครับ ครั้งที่แล้ว เรื่องภาษาไทยมาตรฐานและภาษาไทยถิ่นเรามาทบทวนเนื้อหาก่อนสักนิดนึงนะครับก่อนจะเข้าไปสู่การแบ่งกลุ่มภาษาถิ่นในประเทศไทย นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมครับภาษาไทยมาตรฐานแตกต่างจากภาษาถิ่นอย่างไร ภาษาไทยมาตรฐานเป็นภาษาราชการนะครับ ของไทย หมายถึงเป็นภาษาที่เป็นภาษากลางนะครับเป็นภาษากลางในการติดต่อสื่อสารของคนไทยนั่นเองนะครับเป็นภาษาที่ใช้ในโอกาสที่เป็นทางการและใช้ในหน่วยงานราชการหรือองค์กรต่างๆโดยมี บรรทัดฐานของภาษาครับ คำว่าหน่วยงานราชการเนี่ยหรือองค์กรต่างๆเนี่ยเช่นโรงเรียนเห็นไหมครับในพื้นที่โรงเรียนเนี่ยเราก็จะใช้ภาษาไทยมาตรฐานในการเขียนหรือการติดต่อสื่อสารใช่ไหมครับแต่ก็อาจจะมีบางวันหรืออาจจะมีบางครั้งที่เราเนี่ยอาจจะคุยกับเพื่อนเนี่ยโดยใช้ภาษาถิ่นในภูมิภาคนั้นๆก็ได้ครับ ต่อไปครับเป็นความหมายของภาษาถิ่น นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับภาษาถิ่นเป็นภาษาเฉพาะของท้องถิ่นครับ เป็นภาษาเฉพาะของท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งนั่นเองมีลักษณะเฉพาะทั้งเรื่องของถ้อยคำและสำเนียง แบ่งตามลักษณะทางภูมิภาคได้4กลุ่มใหญ่ๆ ภาษาถิ่นกลางภาษาถิ่นใต้ภาษาถิ่นอีสานและภาษาถิ่นเหนือครับ นักเรียนยังจำประโยชน์ได้ใช่ไหมครับของการศึกษาภาษาถิ่นว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง ข้อแรกนะครับ ทำให้นักเรียนเนี่ย ทราบว่าภาษาที่เราใช้สื่อสารกันในประเทศไทยเนี่ยมีมากกว่าภาษาไทยมาตรฐานครับก็คือมีความหลากหลายนั่นเองเราไม่ได้มีแค่ภาษาไทยมาตรฐานเพียงอย่างเดียวแต่เรายังมีภาษาถิ่นใต้ภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานหรือภาษาถิ่นกลางเนี่ยในการติดต่อสื่อสารในแต่ละท้องถิ่นอีกด้วยครับ ข้อที่2ทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจความหมายของคำ ในภาษาถิ่นต่างๆได้นะครับและสุดท้ายเป็นการอนุรักษ์ภาษาถิ่นให้คงอยู่ต่อไปครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย มีหลายคนนะครับ ใช้ภาษาถิ่นเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับและ ใช้ภาษาถิ่นเนี่ยไม่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคาบนี้ของครูเนี่ยก็อาจจะช่วยอนุรักษ์เนี่ยภาษาถิ่นเนี่ยไม่มากก็น้อยให้กับนักเรียนเนี่ย ในแต่ละภูมิภาคเนี่ยได้ทราบ แล้วก็นำภาษาถิ่นนั้นเนี่ยไปใช้หรือว่าไปลองใช้ดูก็ได้ครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการฟังเพลง หรือในการลองสื่อสารกับเพื่อนๆดูนะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ภาษาถิ่นนั้นให้คงอยู่ต่อไปครับ คาบนี้อย่างที่ครูเนี่ยได้บอกไปในต้นคาบแล้ว ว่าเราจะมาเรียนเรื่องการแบ่งกลุ่มภาษาถิ่นในประเทศไทยกันครับ นักเรียนจำได้ไหมครับว่าภาษาถิ่นในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่ภาษาหรือมีกี่กลุ่มครับ จำได้ใช่ไหมครับที่พี่โอ๊ตเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยท่องไปในคาบที่แล้ว เดี๋ยวครูเนี่ยจะให้พี่โอ๊ตเนี่ย ท่องอีกครั้งหนึ่งแล้วให้นักเรียนเนี่ยท่องตามนะครับ เหนืออีสานกลางใต้ แบ่งออกได้หลายภาษา สำเนียงเสียงพูดจา บอกได้ว่าอยู่ถิ่นใด ตอบได้ไหมครับว่าการแบ่งกลุ่มภาษาถิ่นในประเทศไทยเนี่ยแบ่งได้เป็นกี่กลุ่มภาษาหรือกี่ภาษานั่นเอง แบ่งได้เป็น 4 กลุ่มภาษาครับ ได้แก่อะไรบ้าง เหนือ อีสาน กลาง และใต้ครับ เหนือ อีสาน กลาง และใต้ครับ เพราะฉะนั้นการแบ่งกลุ่มภาษาถิ่นในประเทศไทย สามารถแบ่งได้ 4 กลุ่มใหญ่ครับ 4 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ เห็นไหมครับ ใช้คำว่ากลุ่มใหญ่ แปลว่าในกลุ่มใหญ่ก็ยังมีกลุ่มย่อยอีกนะครับ สามารถแบ่งได้ 4 กลุ่มใหญ่ตามสภาพความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ หรือท้องถิ่นที่ผู้ใช้ภาษานั้นๆอาศัยอยู่ ได้เป็นเหนือ อีสาน กลาง และใต้ใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ การแบ่งกลุ่มภาษาถิ่นในประเทศไทย แบ่งได้เป็น 4 กลุ่มใหญ่ใช่ไหมครับ ซึ่งแตกต่างจากการแบ่งภาคนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งแตกต่างจากการแบ่งภาค นะครับ ทางภูมิศาสตร์ คือการแบ่งภาค เช่น ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ เราเคยได้ยินอีก2ภาคใช่ไหมครับ คือภาคตะวันออกกับภาคตะวันตก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอเราแบ่งกลุ่มภาษาถิ่นเนี่ยเราจะแบ่งแค่ 4 กลุ่มใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นแตกต่างแน่นอนจากการแบ่งภาคทางภูมิศาสตร์ ซึ่งแบ่งได้เป็น 6 ภาค คือเพิ่ม ตะวันออกและตะวันตกไปนั่นเองครับ เห็นไหมครับ แตกต่างจากการแบ่งภาคทางภูมิศาสตร์ ซึ่งแบ่งได้เป็น 6 ภาคตามที่นักเรียนได้เรียนในวิชา สังคมศึกษา โดยภาษาถิ่นในแต่ละกลุ่มยังแยกย่อยลงไปอีกเช่นภาษาเหนือที่พูดในจังหวัดเชียงใหม่จะมีเสียงและการใช้คำบางคำ ต่างกับภาษาเหนือที่พูดในจังหวัดอื่นอย่างที่ครูได้บอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าเขาใช้คำว่า4กลุ่มใหญ่เพราะฉะนั้นในกลุ่มใหญ่เนี่ยก็จะมีกลุ่มย่อยๆเนี่ยอยู่อีกมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นถิ่นเหนือ ใช่ไหมครับเชียงใหม่ก็จะพูดสำเนียงหนึ่งใช้คำแบบหนึ่งถ้าไปแพร่นะครับไปแป้นะครับถ้าเป็นภาษาเหนือว่าแป้นะฮะไปแพร่เนี่ยหรือไปแป้เนี่ยหรือไปลำปางใช่ไหมครับก็จะมีภาษาถิ่นเนี่ยที่เป็นอัตลักษณ์หรือเป็นเฉพาะถิ่นนั้นๆเนี่ยอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองครับที่ออกเสียงไม่เหมือนกัน หรือถ้าเป็นภาษาใต้ก็เช่นเดียวกันครับ ภาษาใต้เนี่ยเราก็มีหลายรูปแบบครับทั้งที่เป็นชุมพรสุราษฎร์ใช่ไหมครับก็อาจจะออกเสียงหรือการใช้คำศัพท์เนี่ยอีกแบบหนึ่งในขณะที่สิ่งเดียวกัน ถ้าลงไปสงขลานครนะครับหรือจะลงไปพัทลุงเงี้ยก็จะใช้อีกคำหนึ่งอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างเช่นสับปะรดใช่ไหมครับสับปะรดเนี่ยภาษากลางคือสับปะรดแต่ถ้าเป็นชุมพรเนี่ยก็จะเรียกว่าสับปะรดนะครับสับปะรดนะฮะแต่ถ้านักเรียนลงไปอีกนะครับลงใต้ไปอีกนักเรียนก็จะเจอคำว่ายานัด ยานัด ยานัดก็แปลว่าสับปะรดเหมือนกันครับหรือถ้านักเรียนลงไปอีกนักเรียนก็จะเจอลูกมะลิ ลูกมะลิเห็นไหมครับคำว่ามะลิเนี่ย ถ้าเป็นภาษากลางคือดอกไม้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นภาษาใต้คือสับปะรดครับลูกมะลิเห็นไหมครับ ในภาษาที่เป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยก็มีกลุ่มย่อยๆเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายเลย ต่อไปครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าเมื่อเราแบ่งได้ 4 กลุ่มใหญ่เนี่ยจะมีกลุ่มอะไรบ้างนะครับเห็นไหมครับ เป็นสีแตกต่างกันทั้งหมด4สีคือสีเขียวสีชมพูสีฟ้าและ สีส้มนะครับแทนกลุ่มใหญ่ๆทั้ง4กลุ่มนั่นเองเราไปดูที่กลุ่มแรกกันก่อนนะครับ บนสุดเลยกลุ่มที่1นะครับภาษาถิ่นเหนือนะครับ ภาษาถิ่นเหนือคืออะไร ภาษาถิ่นเหนือคือภาษาที่ใช้พูดกันในจังหวัดทางภาคเหนือครับ ได้แก่เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่น่านแม่ฮ่องสอนและพะเยาครับ ภาษาถิ่นเหนือเนี่ยเป็นภาษาถิ่นที่ มีการรับอิทธิพลนะครับจากภาษาพม่าและภาษามอญเนี่ยเข้ามาปะปนเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า ทางภาคเหนือเนี่ยจะมีภูมิประเทศเนี่ยติดกับพม่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีการแลกเปลี่ยนนะครับวัฒนธรรมทางภาษาหรือเป็นการยืมคำนั่นเองมาใช้ในภาษาถิ่นเนี่ยก็มีอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นฮังเลนะครับฮังเลเนี่ยเป็นชื่อแกงนะครับทางภาคเหนือฮังเลเป็นภาษาพม่านะครับยืมมาจากภาษาพม่าหรือคำว่าสลุงนะครับคำว่าสลุง สลุงเนี่ยเป็นคำยืมจากภาษามอญครับแปลว่าขันน้ำนะครับสลุงนะครับเดี๋ยวครูจะเขียนไว้ให้นะครับ ฮังเล นะครับ และคำว่าสลุงนะครับ อันนี้จะแปลว่า ขันน้ำ ส่วนฮังเลเนี่ยจะเป็นชื่อแกงครับ เป็นแกงชนิดหนึ่งแกงฮังเลนั่นเองแล้วก็สลุงเป็นภาษามอญนะครับ แปลว่าขันน้ำนั่นเองนะครับอย่างที่ครูได้บอกไปต้นคาบแล้วนะครับว่าในภาษาถิ่นกลุ่มใหญ่เนี่ยในแต่ละ จังหวัดเนี่ยก็จะมีภาษาถิ่นเนี่ยที่เป็นกลุ่มย่อยเนี่ยแยกออกมาอีกนะครับจะไม่ได้ใช้เหมือนกันทั้ง ทุกจังหวัดในภาคเหนือนั่นเองนะครับต่อไปครับเราไปดู ภาษาถิ่นนะครับกลุ่มที่2นะครับ ภาษาถิ่นอีสานครับภาษาถิ่นอีสานได้แก่ภาษาที่ใช้พูดกันในจังหวัดทางภาคอีสานได้แก่ขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับศรีสะเกษสุรินทร์นะครับอุบลราชธานีอุดรธานีหนองคายเลยร้อยเอ็ดยโสธรนครพนมมหาสารคามสกลนครหนองบัวลำพูอำนาจเจริญกาฬสินธุ์มุกดาหาร ชัยภูมิมีอีกหนึ่งจังหวัดครับนักเรียนช่วยครูเติมได้ไหมครับว่าจังหวัดใหม่ของภาคอีสานคือจังหวัดอะไรครับ ที่แยกมาจากจังหวัด หนองคาย นักเรียนจำได้ไหมครับ จังหวัดบึงกาฬนั่นเองครับ จังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับ โดยกลุ่มภาษาถิ่นอีสานเนี่ย เราก็จะมีการยืมคำจากภาษาต่างประเทศมาใช้เหมือนกันครับ ภาคอีสานมีภูมิประเทศเนี่ยหรือมีอาณาเขตเนี่ยติดกับ กัมพูชาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยจึงมีการยืมคำภาษาเขมรเนี่ยมาใช้ในภาษาถิ่นอีสานเนี่ย หลายคำอยู่เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่ากรันตึมนะครับ กันตรึมนะครับ กันตรึมเนี่ยเป็นการร้องเพลงโต้ตอบชนิดหนึ่ง ในภาคอีสานนั่นเองนะครับซึ่งกันตรึมเนี่ยอันนี้ก็ยืมมาจากภาษาเขมรนั่นเองนะครับซึ่งลักษณะการออกเสียงภาษาถิ่นในภาคอีสานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายมากเลยนะครับเพราะว่า มีทั้งสำเนียงที่แตกต่างกันการใช้คำที่แตกต่างกันนั่นเอง เพราะว่าภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคที่มีจังหวัดเนี่ย เยอะมากเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจึงมีความแตกต่างในรายละเอียดเล็กๆในภาษาถิ่นย่อยเนี่ยค่อนข้างมากครับ ต่อไปครับเราไปดูกลุ่มที่ 3 กันดีกว่าครับ กลุ่มภาษาถิ่นกลางนั่นเองนะครับ กลุ่มภาษาถิ่นกลางเนี่ยได้แก่ภาษาที่ใช้พูดกันในจังหวัดทางภาคกลางรวมทั้งภาคตะวันออกและภาคตะวันตกเห็นไหมครับถ้าเราแบ่งตามวิชาสังคมเนี่ยเราก็จะเพิ่ม2ภาคนี้แหละลงไปด้วยคือภาคตะวันออกและภาคตะวันตกแต่ถ้ามันรวมอยู่ในภาษาถิ่นเนี่ยจะรวมอยู่ในภาษาถิ่นกลางครับได้แก่กรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆอีก34จังหวัดที่เหลือเห็นไหมครับค่อนข้างจะใหญ่ใช่ไหมครับภาคกลาง แต่ถ้าเราไปดูในรายละเอียดเนี่ยในภาษาถิ่นภาคกลางเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะ ออกเสียงเนี่ยคล้ายกับภาษาไทยมาตรฐานเลยนะครับจริงๆแล้วภาษาไทยมาตรฐานนี่แหละออกเสียงคล้ายกับภาษาถิ่นภาคกลางแต่ว่าภาษาถิ่นภาคกลางเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะ ที่น่ารักนะครับเรียกว่าน่ารักเลยก็ได้ก็คือในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีการออกสำเนียงเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นชัยนาท สุพรรณนะครับหรือจะเป็นภาคตะวันออกใช่ไหมครับระยองจันทบุรีตราดใช่ไหมครับเราเคยได้ยินใช่ไหมครับเวลาเขาพูดว่าระยองจันเนี่ยเขาจะพูดว่าไงนะครับ ฮิในท้ายพยางค์จริงๆแล้วฮิตรงนี้เนี่ยไม่ได้ออกเสียงชัดเป็นฮิฮอนฮุกสระอิแบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับแต่เราจะออกเสียงเหมือนอยู่ในคอครับเช่นไปไหน ไปไหนไปไหนมันจะไม่ไปไหนฮิขนาดนั้นนะฮะจะไม่ได้ออกเสียงกระแทกขนาดนั้นนะครับไปไหนนะฮะเหมือนจะเป็นแค่เสียงลมเบาๆนั่นเองนะครับที่ท้ายพยางค์นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นเลยของภาคตะวันออกนั่นเองหรือในภาษาถิ่นกลางของจังหวัดระยองจันทบุรีตราดใช่ไหมครับชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าเป็นสุพรรณชัยนาทอย่างเงี้ยนะครับชัยนาทก็จะมีการออกสำเนียงที่เรียกว่าเหน่อเสน่ห์นั่นเองนะครับเหน่อเสน่ห์นะครับถือว่าเป็นเหน่อเสน่ห์เพราะว่าสามารถบอกได้เลยว่าเอ๊ะคนนี้น่าจะมาจากภูมิภาคใดใช่ไหมครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นที่มีความน่ารักนะครับต่อไปนะครับ เราไปดูกลุ่มสุดท้ายกันครับ คือ ภาษาถิ่นใต้นั่นเองนะครับสีส้มนี่เลยนะครับภาษาถิ่นใต้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ เมื่อเรามีอาณาเขตติดกับประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมครับเราก็จะมีการยืมคำเนี่ยมาใช้ภาคใต้ติดกับประเทศอะไรครับ มาเลเซียใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีการยืมนะครับภาษาชวามาลายูเนี่ยมาใช้นะครับในภาษาถิ่นใต้เนี่ยหลายคำเลยเหมือนกันนะครับเช่น ย่าหมู นะครับ ย่าหมู นะครับย่าหมู หรืออาจจะออกเสียงว่าย่าหมู ก็ได้นะครับแปลว่าอะไรครับ แปลว่าฝรั่งครับ แปลว่าฝรั่งครับคือผลไม้นะครับฝรั่งที่เป็นผลไม้นะฮะยาหมูหรือย่าหมูก็ได้นะครับถ้าออกเสียงภาคกลางก็ย่าหมูใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นถิ่นใต้ก็เป็นยาหมูนะครับโดยภาษาถิ่นใต้เนี่ย เป็นภาษาที่ใช้พูดกันในจังหวัดทางภาคใต้ครับได้แก่ชุมพรระนองสุราษฎร์นะครับพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสครับเรามีอาณาเขตติดกับ มาเลเซียใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีการยืมภาษาชวามาลายูเนี่ยมาใช้ในภาษาถิ่นใต้เนี่ยค่อนข้างเยอะและอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าในภาษากลุ่มใหญ่เนี่ยในกลุ่มย่อยๆเนี่ยก็จะมีลักษณะของการใช้คำและสำเนียงเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นครับชุมพรเนี่ยก็จะไม่เหมือนพัทลุงนะครับเสียทีเดียวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดฟังเนี่ย เอกลักษณ์หนึ่งของภาคใต้ก็คือจะเป็นคนที่พูดเร็วนะครับแล้วก็จะพูดห้วนนะครับก็คือสั้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นต้นมะพร้าวอย่างเงี้ยคนใต้ต้นพร้าวนะครับต้นพร้าวนะฮะลูกพร้าวนะฮะจะไม่ลูกมะพร้าวอย่างเงี้ยจะไม่แบบว่ามะพร้าวอะไรเงี้ยนะฮะจะเป็นลูกพร้าวไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับอย่างที่ครูได้บอกไปในทุกภาคเลยใช่ไหมครับว่าการแบ่งกลุ่มภาษาถิ่นในประเทศไทยเนี่ยเป็น4กลุ่มก็จริงแต่ ถ้าเราไปดูในแต่ละกลุ่มเนี่ยอาจจะแยกย่อยลงไปอีกครับ เพราะในแต่ละจังหวัดเนี่ยอาจจะใช้ภาษาถิ่นเนี่ยไม่เหมือนกันเสียทีเดียวเช่น เราไปดูของถิ่นเหนือกันนะครับตัวอย่าง พี่สาวนะครับคำว่าพี่สาวนะครับ ในจังหวัด เชียงใหม่เนี่ยก็จะออกเสียงว่าปี้นะครับปี้นะครับ แต่ถ้าเป็นจังหวัดแพร่เนี่ยจังหวัดแพร่นะครับหรือแป้เนี่ยเมืองแป้เนี่ยนะครับก็จะออกเสียงว่า เงยนะฮะเงยก็ได้นะฮะคือถ้าออกเสียงให้เป็นภาษาถิ่นเหนือเนี่ยนักเรียนอาจจะช่วยครูออกเสียงก็ได้นะครับแล้วก็ออกเสียงว่าเงย เงย เงยนะครับ เย้ยนะฮะคือเป็นตัวยอหญิงเนี่ยเราจะออกเสียงในจมูกนิดนึงนะฮะเป็นเสียงนาสิกนะครับหรือเสียงลมนะฮะเย้ยนะครับเย้ยนะฮะจะคล้ายๆกับภาษาถิ่นอีสานที่เวลาออกเสียงเนี่ยก็จะมีเสียงนาสิกนั่นเองนะครับไงอย่างเงี้ยในภาษาอีสานไงใช่ไหมฮะและในจังหวัดน่านเนี่ยจะออกเสียง จะเรียกพี่สาวนะครับพี่สาว ว่าเอ้ย เอ้ย นะครับเอ้ย นะครับ ต่อไปเราไปดูผลไม้นะครับที่มีความหลากหลายมากนะครับในแต่ละจังหวัดในแต่ละภูมิภาคเลยคือคำว่าฝรั่งนั่นเองที่เป็นผลไม้ เชียงใหม่ก็จะออกเสียงว่าบักกล้วย บักกล้วย นะครับบักกล้วยนะครับจังหวัดแพร่ก็จะออกเสียงว่า บักแก๋ว บักแก๋ว นะครับบักแก๋วซึ่งครูอาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับนักเรียนสามารถช่วยครูออกเสียงให้ชัดเจนได้นะครับบักแก๋วนะครับและจังหวัดน่านเนี่ยออกเสียงว่า บักกล้วยแก้วนะครับบักกล้วยแก้วนะครับบักกล้วยแก้วนะครับหรือถ้าเป็นฝรั่งของจังหวัดลำปางเนี่ยก็จะออกเสียงว่าบะมั่น บะมั่นนะครับบะมั่น นะครับคือเป็นของลำปางนะครับบะมั่น เห็นไหมครับ คำเดียวกันเนี่ยในแต่ละจังหวัด ก็ออกเสียงแตกต่างกันแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่แหละครับคือเสน่ห์ของภาษาถิ่นที่มีความหลากหลายค่อนข้างมากนะครับสุดท้ายนี้เนี่ยคุณครูเนี่ย อยากให้นักเรียนเนี่ยอย่างที่บอกครับ ไปลองฟังภาษาถิ่นจากเพลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่ง เพลงสตริงนะฮะบางเพลงเนี่ยก็มีนะครับมีจังหวะสนุกสนานเลยนักเรียนสามารถไปฝึกร้องออกเสียงตามนะครับและลองไปหาความหมายดูว่าถ้าแปลเพลงนั้นเนี่ยเป็นภาษาไทยมาตรฐานแล้วเนี่ยเนื้อร้องเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าสะสมคำศัพท์นะครับเพื่อจะมาช่วยครูเนี่ยในการออกเสียงภาษาถิ่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นถิ่นเหนือถิ่นอีสานถิ่นกลางนะครับช่วยคุณครูออกเสียงนะครับในคาบถัดไปนั่นเอง สำหรับคาบนี้อย่าลืมนะครับไปฝึกฝนทบทวนทำแบบฝึกหัด แล้วพบกันคาบหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education